สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พค หกห้านะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เป็นสูตรสองตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่าง ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับเป็นนอยละสองสูตรนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยนะครับผม วันที่ ยี่สิบที่ผ่านมานะครับผมเฉียดไปนะครับ ไม่เข้านะครับ ส่วนหวยฮานอยไม่เข้านะครับวันที่ยี่สิบนะครับเฉียดมีแต่เฉียดผิดไปแต้มเดียวนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งก็เข้าตาม ก็ยังเข้าอยู่นะครับส่วนหวยลาวนะครับวันที่ยี่สิบนะครับ เข้าสองหนึ่งนะครับ ล่างนะครับ สองหนึ่งล่างนะครับ เด่นสองนะครับ ส่วนหวยลาวก็ยังปังอยู่นะครับผม เรามาดูหวยฮานอยนะครับ งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมาดูที่นอยพิเศษนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับแปดศูนย์ ศูนย์แปด หกเจ็ด เจ็ดหก เด่นศูนย์วิ่งหก นอยปกติ นอยปกติก็จะมีหนึ่งแปด แปดหนึ่ง เก้าห้า ห้าเก้า เด่นแปด วิ่งห้า นอย วี ไอ พี นะครับ นอย วี พี ก็จะมีหนึ่งห้า ห้าหนึ่ง สามเจ็ด เจ็ดสาม เด่นห้าวิ่งเจ็ด ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ อย่าลืมนะครับย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับ ไปเล่นแต่ละนอยนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม